สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับมื้อนี้บ่าวกึมไปเก็บผักอีลอกมาครับผม คือจะกินแกงอีลอกใส่อึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าไปไต่อึ่งมาเมื่อนั้นอึ่งก็มีแล้ว ขาดแต่อีลอกบ่าวกึมก็เลยไปเก็บอีลอกมาครับ บ่าวกึมชอบกินถ้าเป็นแกงอีลอกนี่บ่าวกึมชอบกินแกงใส่กบบ่แกงใส่กบกับแกงใส่อึ่ง ถ้าเป็นปลาบ่าวกึมมักปลาแห้งนะครับเด้อปลาแห้งปลาอหย่างล่ะ ปลาลมควันน่ะนะ มันค่อยถือกันเนาะครับเนาะ ใส่หมู ใส่ไก่ ใส่เนื้อได้ก็ได้แล้วแต่เฮามักเนาะครับเนาะ นี่ครับ พอได้แกงอยู่ นี่ เดี๋ยวไป ไอ้มันอ่อนๆ เฮาก็บ่ต้องปอกครับ อันใดแก่เฮาก็ปอกแน่ อันใดอ่อนๆ เฮาก็หั่นโลดครับ หั่นแล้วก็ล้างล้างล้าง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการแกงกันครับ นี่ครับ อีลอก อ่อนๆ ก็บ่ต้องลอก อันใดแก่ๆ แน่เฮาก็ลอกปอกเปลือกออกนะครับเนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ น้ำเดือดๆ ใส่ลงไปโลด ถ้าแม่นคนแกงบ่เป็นสิคันนะครับเด้อ แกงอีลอก แกงต้นพุกนี่ ต้นนี้ก็บุกนี่ เทคนิควิธีการแกง สูตรการแกงคือกันครับ เราต้องใส่ความส้มเพื่อตัดคันเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวใส่ทีหลังครับ ให้เพิ่นเดือดจนเกือบเปื่อยพุ้นละ หาฝาปิดนะครับเด้อ หลังจากต้มอีลอกจนกะว่าเพิ่นสิสีเปื่อยๆ เติบเนาะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็ทำลายความคันครับ โดยการเอาส้มตัดคือว่านี่ครับ เอามะขามเปียกใส่ลงไป ใส่ใบมะขามอ่อนก็ได้เด้อครับเด้อ อันนี้บ่าวกึ่มใส่แต่มะขามเปียกก็พอละ อันนี้เฮาบ่ต้องตักออกครับ บ่าวกึ่มก็เลยใส่บ่หลาย กะเอาครับ ใส่พอดีละ นี่ครับ เดี๋ยวเร่งแก๊สขึ้นอีกก่อน เดือดพุ่มๆ ให้มันเดือดลวงๆ บ่าวกึ่มก็ได้ เดือดช่วงไหนเดือดพุ่มๆ <laughs> เครื่องแกงใส่ลงไปแล้วครับ นี่ มื้อนี้บ่าวกึ่มใส่เครื่องแกงสำเร็จรูปครับผม ถ้าบ่มีเครื่องแกง ถ้าเฮาตำเองก็ตำพริก ตำหอมแดง ตะไคร้ เกลือซื่อๆ แหละครับ ปรุงเครื่องปรุงรสชาติครับผม น้ำปลาแดกนัวใส่ลงไป เบิดพอดี ยังอีกหน่อยหนึ่ง เอา ย่านบ่นัวแม่นบ่ ใส่ปลาร้าขี้ปลาทูจักหน่อยเนาะครับเนาะ ไปแซ่บๆ นัวๆ เดี๋ยวผู้เฒ่าสิจ่มอีกแล้ว โอ้ย บ่นัวเว้ย ว่าอีกละ นี่ครับ ใส่ลงไปเบิดนี่ละ แป้งนัวใส่ลงไป บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่นะครับเด้อ บ่าวกึ่มก็จวดเติมมันละ เอ้าคือหมุนปิดบ่ได้ คนละฝาบ่ ใส่ปิดฝาบ่เว้ย ใส่แล้วบ่นี่ใส่ยังแน่แล้ว ใส่เครื่องแกงใส่น้ำปลาร้าแล้ว น้ำเดือดลวงๆเฮาก็เอา อึ่งที่เฮา คั่วเนาะครับเนาะนี่ครับ คั่วฟักเรียบร้อยครับผม ทั้งอึ่งเผาอึ่ง ไอ้อึ่งอ่างก้นขีดเนาะครับเนาะอึ่งหวายเพิ่นก็เอิ้นใส่ลงไปแล้วครับ เนาะเดี๋ยวเอาน้ำเดือดออกก่อน เอา ใส่ลงไปโลด ใส่กบก็ได้ใส่เขียดก็ได้ใส่ปลา แห้งก็ได้ปลาสดก็ได้มีหมูมีเนื้อใส่แล้วแต่เฮามักเด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่าวกึมใส่อึ่งนี่ล่ะเพราะว่ามีอึ่งก็ใส่อึ่งครับผม หลังจากเพิ่นเดือดจนก็ว่าอึ่งสุกเนาะครับเนาะเครื่องรสชาติเฮาก็ปรุงเบิดแล้วซีมอีกเทื่อนึงครับผมขาดหยังสิได้เติมครับ ความสมได้แล้ว ความนัวได้แล้วเดี๋ยวซีมอีกเทื่อนึงก่อน ขาดเค็มอยู่จักหน่อยครับผม ใส่เกลือจักหน่อยค่อยนัวเนาะครับเนาะ เร่งไฟขึ้นจักหน่อยก่อน ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ ผักอีตูลาว กับใบมะกรูดแน่ใส่ลงไปครับ หอมๆ ถ้าแม่นเฮามีผักขาก็ใส่ผักขานำเด้อครับเด้อมันค่อยหอมครับ บ่รั่วแล้วครับบัดนี้เห็นบ่เพราะว่า อีลอกเพิ่นก็ อันมันเปื่อยเนาะครับเนาะเพราะว่าที่แรกมันบ่เปื่อยปานใดแต่ว่าที่นี่เฮาเอาอึ่งใส่เพื่ออึ่งสิสุก เพิ่นก็ต้มอีกก็เลยบัดนี้เปื่อยได้ที่ครับผม บ่คือตักให้เบิ่งนะครับเด้อ มันบ่เละดอกเพราะว่าอึ่งบ่แม่นปลาเนาะครับเนาะคนดูๆก็ได้นี่ครับ แกงอีลอกใส่อึ่งนะครับเนาะ ง่ายๆบ้านๆบ้านๆง่ายๆสไตล์บ่าวกึ่มแซ่บๆนี่ล่ะ เอาตักให้เบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่ง นี่เป็นไงครับรัวแซ่บนัวครับผมบ่าวกึ่มบ่ได้กินโซ่หรอกเด้อครับเด้อ สิทากินข้าวแลงกับนางเอกพุ่นล่ะเพราะว่ามื้อนี้นางเอกมีโอครับเลิก2 ทุ่ม กลับมาฮอดบ้านก็ประมาณ2 ทุ่มครึ่งครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย ตักหยั่วอีกก่อน นี่